ครับสวัสดีครับผม Dr.Duke นะครับอาจารย์ Dr.Dusit Uthitsunthorn นะครับจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับวันนี้เราจะพามาดูเกษตรนะครับเกษตรแบบอินทรีย์นะครับไม่น่าเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับที่บุรีรัมย์ของเราก็มีสวนทุเรียนนะครับที่ใหญ่ที่สุดนับเลยว่าได้นะแล้วก็มีกลุ่มนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับทุเรียนภูเขาไฟนะครับมันมีรสชาติยังไง และมีวิธีการปลูกยังไงครับก็ขอเชิญเจ้าของสวนครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ค่ะดิฉันชื่อนางเทียนที่รักค่ะประธานกลุ่มทุเรียนน้ำแร่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โอเคแล้วน้ำแร่กับทุเรียนมันไปกันได้ยังไง แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับว่าการปลูกพืชไม่ได้แค่ดินอย่างเดียวนะครับมันบวกน้ำไปด้วย
ค่ะ
นะครับที่เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่น้ำแร่คือน้ำที่มีแร่ธาตุที่ดีที่เหมาะสำหรับพืช แล้วก็ที่สามารถที่จะเรียกว่า support สนับสนุนการเจริญเติบโตของพืชที่จะให้รสชาติที่แตกต่างจากที่อื่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติของดินนะครับเรียกว่าอะไรครับดินก็จะให้รสชาติของพืชที่แตกต่างกัน ทุเรียนที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่โนนสุวรรณนี้ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างจากศรีสะเกษหรือสุรินทร์หรือเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟหรือที่จันทบุรีนะครับ
จัน
วันนี้เราก็จะพา มาดูที่สวนทุเรียน เดี๋ยวจะให้พี่นะครับได้ present ได้นำเสนอนะครับว่ามีวิธีการปลูกยังไง แล้วก็ เนื้อที่มีกี่ไร่แล้วก็ปลูกมากี่ปีแล้วก็ผลเป็นยังไงครับพี่ขอเชิญครับ
ค่ะค่ะทุเรียนที่ที่สวนของในนามของก็คือสวนทุเรียนยายเทียนน้ำแร่ภูเขาไฟบุรีรัมย์สวนยายเทียนนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ปลูกมาอันนี้ก็สี่ปีกับแปดเดือนแล้วค่ะ
สี่ปี
สี่ปีแปดเดือนให้ให้ผลผลิตแล้วค่ะ
โอ้ ผมนึกว่าปลูกมาเป็นสิบปีคือแค่สี่ปีเองโอ้ได้เห็นผลผลดีมากนะครับ
ยังแค่สี่ปีค่ะสี่ปีค่ะ ได้แล้วสามปีก็ได้แล้วแต่ว่าเรายังไม่ไว้ลูกเนื่องจากว่าอายุเขายังเล็กอยู่เออมันก็จะการเลี้ยงลูกอะไรก็จะให้ผลไม่ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์
อ่า ครับผม อันนี้ใช้กิ่งตอนหรือว่าต้นพันธุ์ครับผม
อ่า ต้นพันธุ์ที่ซื้อทั่วไปนะคะ
อ๋อทั่วไปนะครับอ่าอ่าครับผม
อ่าทั่วไปนะซื้อทั่วไปนะคะ เราก็คิดกันว่าทำยังไงเราจะลองเอ่อ ปรับเปลี่ยนจากการปลูกมันคือพืชหลักนะปรับเปลี่ยนกันมาบ้างเป็นบางส่วนเพื่อลดพื้นที่การปลูกมันก็ลองมาเล่นทุเรียนดูนะคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งมันมีมูลค่าสูงกว่ามันหลายสิบเท่านะครับทุกวันนี้มัน
เยอะมาก ในพื้นที่ในพื้นที่ห้าไร่เนี่ยกะไว้ผลผลิตปีต่อๆไปน่าจะน่าจะถึงหลักล้านนะคะ
ครับ อ่า
เออแต่ปลูกมัน
ร้านนี้คือรายได้ใช่ไหมครับอ่ารายได้คือร้านนี่คือเป้าหมายที่เราต้องการครับผม
รายได้ฮะ อ่า ถ้า ถ้าปลูกมัน
ครับผม
ห้าไร่เนี่ยมันจะได้ตันละเท่าไหร่
อ่าได้นิดเดียวเพราะนั้นนี่คือการเพิ่ม
แค่ <laughs> ได้นิดเดียว
add value หรือ value added ของเรานะคือเพิ่มมูลค่ามันเข้าไปโดยการเปลี่ยน
ไม่ไม่เออ ฮะ อ่าฮะใช่ใช่ใช่
change นะครับ change พืช
ใช่ ค่ะค่ะ
คือเปลี่ยนพืชมาระบบใหม่นะครับด้วยพื้นฐานของดินที่ดีด้วยน้ำที่ดีคือเป็นน้ำซับแล้วเรียกว่าน้ำแร่ที่เป็นน้ำซับที่ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือหรือธรรมชาติที่ให้มาครับ
ค่ะ
นี่มาดูผลผลิตนะครับ
ใช่ค่ะใช่
นี่คือทุเรียน
เชิญนะ
นะครับ ลุงช่วยแพนไปที่ทุเรียนครับนี่ทุเรียนล้วนๆนะครับ นี่คือแค่สี่ปีนะครับ
รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกนี่รุ่นแรกนะคะปีหน้าน่าจะสมบูรณ์กว่านี้
นี่คือรุ่นแรกที่ออก
เนื่องจากว่าดินและน้ำเราเราได้เปรียบทางภูมิศาสตร์นะคะ
ใช่ใช่
ตรงนี้จะต้องเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์เลยว่า ทุเรียนของเรานี่จะต้องเป็นสุดยอดของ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 เอ่อราชินีทุเรียน
อ่า
ทั้งหมดเลย
ผมให้ชื่อว่าทุเรียนภูเขาไฟน้ำแร่
ทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟบุรีรัมย์
อ่า เอาเหรอ ชื่อใหม่ครับทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟบุรีรัมย์นะครับเพราะว่ามันมีมันมีมันมีเขาเอกลักษณ์ทั้งสองสองส่วนด้วยกันคือ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
น้ำแร่ก็บวกดินภูเขาไฟ
ใช่
นะแล้วก็บุรีรัมย์เข้าไปคือสถานที่คือแอเรียของเรา
ค่ะ
นะครับโอ้โหไม่น่าครับมันใหญ่จริงแต่ละภูนะครับ นะครับโอ้โห
อันนี้อายุแค่เจ็ดสิบกว่าวันค่ะ
อ่า
เจ็ดสิบกว่าวันยังเหลืออีกประมาณห้าสิบวัน
โอเค
ก็ถึงจะได้เวลาตัดนะคะ
โอ้โห พี่ถ้าเกิดใครสนใจนี่สั่งจองได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
เออ เดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์โทรไว้ในเฟซได้ไหมครับพี่บอกเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้ฮะ ได้ค่ะ ได้จ้ะศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าเก้าห้าหนึ่งค่ะ
นะ
นะคะสวนยายเทียนทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟบุรีรัมย์ค่ะ
ครับใครที่สนใจนะครับกินทุเรียนหรือสั่งจองทุเรียนภูเขาไฟน้ำแร่บุรีรัมย์นะครับซึ่งมีรสชาติที่ดีนะครับแล้วก็กลมกล่อมนะครับแล้วอยากรู้เป็นยังไงคุณนะครับไปสั่งนะครับสั่งจองโดยตรงนะครับทางสวนยายเทียนนะครับโนนสุวรรณนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเจ้าสวนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทางยูทูบเบอร์ครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟบุรีรัมย์นะครับที่เราเหนือกว่าภูเขาไฟคือเรามีน้ำแร่บวกไปด้วย
เรามีภูภูเขาไฟจริงด้วย
อ่าเราไฟจริงๆด้วยตรงนี้นะครับคือแนวภูเขาไฟตรงนี้คือใกล้จากภูเขาไฟพนมรุ้งนิดเดียวไม่ไกลมากแล้วภูเขาอังคารนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับผม
ใช่ ไม่ไกลค่ะ ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ
กดใช่ไหมตรงกลางเดี๋ยวเราพาไปดูทุเรียนของพี่เทียนนะครับโอ้โหทุเรียนลูกดก นะครับนะ โอ้นี่ต้นหนึ่งนี่ครับนี่คือนี่คือปีแรกนะครับปีแรกของ การออกผลผลิตนะครับโอ้โห แล้วภูใหญ่มากๆครับภูใหญ่มากๆนะผมรู้สึกว่ามหัศจรรย์มากที่บุรีรัมย์ก็มีทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟนะครับอย่าลืมเติมคำน้ำแร่ด้วยนะครับแล้วนี่คือเอกลักษณ์เลยว่ามีคุณสมบัติของมันนะครับใครสนใจนะครับ สั่งซื้อล่วงหน้าก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์จองนะเปิดจองก่อนเลยครับทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟนะครับ
เปิดจองแล้วค่ะเปิดจองแล้ว อ่า
ที่สวนพี่เทียนของเรานะครับ
อือฮึ
โอ้โห นะ Amazing มากโอ้โหภู นะครับแต่ละภูนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ละภูนี่ นะท่านดูสิครับ นะครับนี่คือ สิ่งมหัศจรรย์ครับผม
ของจังหวัดบุรีรัมย์เรา
พี่เทียนช่วยฝากอะไรแก่แฟนเพจของผมด้วยครับผม YouTube
อ๋อ ก็มีโอกาสก็ขอเชิญนะคะ เที่ยวสวนทุเรียนของอำเภอโนนสุวรรณค่ะ ทุเรียนน้ำแร่ของอำเภอโนนสุวรรณเรานี่จะเป็นสินค้าคุณภาพอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยค่ะ
โอ้ ครับผมเป็น symbolic ของจังหวัดเลยก็ว่าได้เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์นะครับ
กล้า ใช่ฮะ กล้าการันตีเลยว่าสู้ที่อื่นได้แน่นอนนะคะ
ทำไมเยี่ยมชมที่สวนมาที่ไหนครับพี่ปักธงที่ไหนครับเอ่ยปัก จี พี เอส ที่
ที่ที่ที่สวนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
สวนเยเทียนทุเรียนน้ำแร่นี้
อ่า
อ่าฮะ
อยู่หลังโรงเรียนมาเลยครับ
หลังโรงเรียนบ้านดอนสมบูรณ์ค่ะ
อ่าอยู่หลังโรงเรียนบ้านดอนสมบูรณ์
ตำบลดงตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณค่ะ
ครับผม
นะคะ
อ่าท่านจะมากินทุเรียนสดๆนะครับจากสวนมาเห็นสภาพของสวน
เลย ค่ะ
มาแล้วมาว้าวนะครับ มาว้าวมาว้าวของเราว่า โอ้ มันสุดยอดมากครับ ยิ่งกว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยัง
ประมาณประมาณเดือนต้นเดือนถึงปลายเดือนมิถุนายนนี่กำลังกำลังออกเลยค่ะนะคะได้ผลผลิตแล้วทุกคน
อ่า ใครสั่งจองออเดอร์ก่อนมาได้ครับนะครับ ทางทางท่านเดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่และเบอร์โทรนะครับ ของที่นี่แล้วผมจะปักหมุดให้ ถ้าใครอยากที่จะมาชมสวนดีๆครับ
ค่ะ
อ่า อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือชมสวนที่ว่าอยากกินสดๆเลย อยากเห็นมาว่าจองปั๊บเนี่ยเดี๋ยวจองเดี๋ยวพี่เทียนพาไปดูอีกอีกต้นหนึ่งได้ไหมครับนี่อ่าเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าครับ
ได้ค่ะได้ได้
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ อ่า ได้หมด
เอาเดินมาทางนี้จ้ะ
โอเค โอ้โห โอ้โห ดกมากครับ สุดยอดมาก นะครับ อันนี้ข้างล่างครับ นี่คือระบบสปริงเกอร์ ระบบการให้น้ำ
ค่ะ
โอ้โห
ระบบให้น้ำอัตโนมัติอ่า
โอ้โห แต่ละภูเนี่ยครับ ถือว่า
ลูกใหญ่ฮะลูกใหญ่
สุดยอดลูกใหญ่ครับ ภูใหญ่มาก อย่าลืมนะครับ ทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟนะครับ ไม่ใช่ภูเขาไฟธรรมดาครับ มีน้ำแร่ไปด้วย
บุรีรัมย์ก็มีทุเรียนกินนะคะ
นะ โอเคนะครับบุรีรัมย์ก็มีทุเรียนกินครับ พี่ก็บอกนะ ผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้โห
อาจารย์เดินอ้อมมาต้นนี้หน่อย
สุดยอดมากครับ
อาจารย์เดินอ้อมมาต้นนี้หน่อย
โอเค
อยากโชว์อยากโชว์
อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับก็บอกพี่ก็มีอะไรเด็ด นะบอกมีภูใหญ่กว่านี้อีก ตรงไหนครับพี่ อ่า ตัวนี้แตกต่างยังไงครับพี่
มันสมบูรณ์
อ้าว
<laughs> ต้นเล็กแต่ว่าสมบูรณ์มากลูกสมบูรณ์มาก
นะ โอ้ ว้าวครับ ผมใช้คำว่าว้าวเลยครับ ต้นเล็กที่สมบูรณ์มากครับผม
หนาแน่น
โอ้โห เกิดจากอะไรครับ หนึ่งแล้วครับ ดิน สองน้ำ
ดินและน้ำ
โอ้ ดินและน้ำ และน้ำไม่ใช่น้ำธรรมดา คือน้ำแร่ครับ
เป็นปัจจัยหลักเลยค่ะ
นะปัจจัยหลักมิเนอแร่ของเราเนี่ยนะครับเนี่ย
เออ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี
โอ้
นะคะ
อันนี้ต้องใช้ครับว่าต้องใช้เชือกฟางในการค้ำว่าน้ำหนักมันมาก
ใช่ใช่ไม่งั้นกิ่งหัก <laughs> ไม่งั้นกิ่งหัก
เพื่อให้ลูกมันเลี้ยงนะฮะไม่งั้นกิ่งมันหัก นะครับ โอ้โห
อายุแค่เจ็ดสิบกว่าวันนะคะแค่นี้
นะ
ลูกยังไปใหญ่ได้อีกค่ะยังใหญ่ได้อีก
ใช่นะครับ อายุเจ็ดสิบวันพี่ก็บอกนะครับ
นะ
ยังใหญ่ได้อีก
ค่ะยัง
นะครับ อย่าลืมนะครับ รสชาติยังไงครับ ทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟบุรีรัมย์นะครับโนนสุวรรณ
ต้องมาชิมต้องมาลองค่ะ
มาชิมที่สวนเองก็ได้นะครับผม ครับ สวัสดีครับผม
ครับ